หุ้นตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือมันปันผลรายเดือนเลยนะ รู้จักเปล่านะหุ้น O Realty Income Corporation คล้ายว่าบริษัทเนี้ยจะเป็น trust กองทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าอสังหาเนาะแต่สโลแกนคือ The Monthly Dividend Company หมายความว่าฉันตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาที่จะจ่ายปันผลรายเดือนให้กับทุกคน ธุรกิจของหุ้น O เนี่ยนะคะเขาก็จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นตึกต่างๆเนี่ยนะหุ้น O เนี่ยเขาปล่อย retail นะปล่อยพวกร้านค้าปลีกปล่อยเซเว่นอีเลเว่น AMC แบบเนี้ยปล่อยโรงหนังนะคะของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะแล้วเขาก็พยายามที่จะขยายทั่วโลก ซึ่งธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจที่มันสร้างกระแสเงินสด คุณมองเซเว่นดีนะ ถ้าผู้เช่าไปเช่าตึกอะแล้วไม่ยอมจ่ายเงินให้กับเจ้าของตึกอะเจ้าของตึกก็ไล่เปิงจริงว่าดังนั้นเนี่ยไอ้ธุรกิจแบบค้าปลีกธุรกิจแบบโรงหนังจำเป็นที่จะต้องใช้สถานที่จริงๆอะเขาไม่กล้าเบี้ยวโอหรอกดังทำให้หุ้นโออะนะคะเป็นหุ้นที่ได้รับกระแสเงินสดสม่ำเสมอ เขาไม่ได้ปล่อยเช่าคอนโดหรือว่าไม่ได้ปล่อยเช่าออฟฟิศที่เหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขาก็มีอำนาจต่อรองหรือว่าย้ายไปได้เนาะหุ้นโอมันก็เลยเป็นหุ้นที่มีกระแสเงินสดมาปันผลให้กับนักลงทุน อัตราเงินปันผลไม่ได้สูงมากที่ประมาณ 5% เท่านั้นเองเนาะเมื่อเทียบกับราคาที่นักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อหุ้นโอได้ ถ้าคุณจะซื้อหุ้นโออ่ะคุณซื้อหุ้นแบงก์ไทยดีกว่าเนาะเข้าใจง่ายกว่า ไม่ต้องแลกเปลี่ยนไปเป็นเงิน US ดอลลาร์ด้วยเป็นเงินบาทไทย ส่วนต่างราคาไม่เสียภาษี แล้วก็ที่สำคัญก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายของหุ้นไทยเนี่ยนะคะมันสามารถขอคืนภาษีตรง ถ้าคุณจะซื้อหุ้นโออ่ะคุณไปซื้อหุ้นแบงก์ไทยดีกว่า ไปเลือกเอาจิ้มเอาเนี่ย SCB K-Bank BBL ก็เกินนะคะ TTB TCAP ธนชาติ KKP แบบเนี้ย5%กว่าคุณหาจากหุ้นแบงก์ไทยได้